ภาษา 10 บาทนะ มันสิหนีจากกันไวๆ เสียปะนะ
เสียขี้ม่อน เสียขี้ม่อน
แต่อยู่แข้งมันเปิดผ้าขึ้นพุ้นละ
เปิดผ้าขึ้นออก
พุ้น แข้งม่อน อันนี้เกีย นี่ละเกียอยู่นี่ อุ้ย ม่อนคืองามคักแท้ยาย
อ่อนงาม
นะ
เออ
ม่อนเด้อพุ้นน่ะ แข้งม่อนนะจ้าพุ้น พุ้น พุ้น แบบนี้ล่ะ เฮาใส่ไว้แบบนี้ล่ะ เฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้น โอ้น ม่อนน่ะ สาบลาบอยู่ พุ้นน่ะ
แต่ว่ายามเว็น
เออ แล้วก็ลงมา มาเกียบัดนี้
นุ่งไง
ว้า
นี่เด้
หมู่ข้างล่างนั่นก็เกียแล้ว
เออ
ทางพุ้นบ่ทันได้เกีย มือหลายคักต้นนางวันเนี่ย
เออ 30 กว่าอยู่นี่
โอ้ พุ้นน่ะ ทางนี้เราบ่ทันได้เกียนะ
อันนี้เกีย
อันเสียขี้หมู่บ้านนี่
30 กว่าดุ้ง
เสียไปแข่งพุ้นละ แข่งกลางก่อน
อันนั้นก็เกียแล้ว
อันนี้นอนลุกลุ้นเขา
อีกแข้งหนึ่งบ่ทันได้เกียจ้ะ นี่แหละ ม่อน เสียขี้แล้ว เฮาก็เอามาใส่ไว้ดุ้งไว้คือเก่า
คันสิให้กินก็ให้กินเด้อจ้า
นี่เอาไปใส่ผักใส่หญ้างามคัก
บ่ บ่เอาดอกลูก ใส่เบิ่งให้แม่เบิ่งแน่
อันนั้นคนมาขายเห็ดน่ะนะ <laughs> เนี่ย เห็ดเพิ่นมาขายเนี่ย เนี่ย เนี่ย มึงเด้อ มันก็ดอกใหญ่ๆ งามๆ ป๊าด
มาขายอยู่นี่เรามาอ้างนี่แหล้ว
เออ เลย
ม่อนน่ะ
งามให้
ม่อนแล้วหลาย แล้วเก็บม่อนหลายคัก
นี่ข่อยเหยียบมันเหยียบเลยเว้ย อยู่ใต้ใบตอง ใบตองมันหนา
เออ ใบสูงเนาะ
แงกขึ้นมาเอาเห็ดตัวน่ะ ซั่นดอก
เสียขี้อะนะ เอา หยิบตัวม่อนออก
ม่อนสุก ลูกตะตี
โอ้ อันนี้เสียแล้ว บ่ต้อง
เสียแล้ว ห่างๆ บ่เสีย แม่นบ่
อันนี้เขาออกเมื่อคืนนี่ บ่ได้บ่เสีย ลง
รอมันหนา
เอาลงไม่